สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกะเพราไก่กันนะคะพริกที่คุณพ่อตำไปเรียบร้อยจ้าใส่ไปเลย กะเพราที่เราจะทำเป็นกะเพราไก่กันนะคะ นี่ให้ดูปีกไก่ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทอด <laughs> อ่านี้เป็นกะเพราไก่ใส่ไปเลย ไก่ ที่เราใส่พริกที่พ่อตำไปแล้วนะคะ เราก็จะโขลกพริกใช่ไหม แล้วก็กระเทียมเข้ากันนะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่ไก่ชิ้นลงไปนะคะ เพื่อที่จะไปผัด นะคะกะเพราไก่นะคะ คือชอบกินเผ็ดมากก็ใส่พริกมากก็ได้ ถ้าชอบน้อยไม่ไม่เผ็ดไม่เยอะก็พอประมาณก็แล้วแต่คุณนะคะ ตามใจชอบเลย ไก่นี่แป๊บเดียวเวลาโดนไฟก็สุกเนาะ นี่ค่ะเราก็ผัดไปเรื่อยๆ ใส่น้ำล้างครกไป จริงๆน้ำในตัวไก่ก็ออกมาเหมือนกันนะ เออในไก่เองก็จะมีน้ำออกมา ผัดไปเรื่อยๆ
พอเขาสุก
ผัดพอสุกเนาะ นี่นะคะก็ทานอะไรแบบเผ็ดๆแซ่บๆนะคะ เป็นเพื่อสุขภาพ ใส่พริกเยอะก็ใส่ได้อยู่ที่บ้านเราเองก็ใส่เอง <laughs> ประมาณเนี้ย อืม
ไก่เริ่มสุกแล้ว
ไก่ก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะแป๊บเดียวเองนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ซอสซีอิ๊วดำลงไปนะคะ เพื่อแต่งสีแล้วก็มีกลิ่นนะคะ แล้วก็กลมกล่อมอันนี้ก็ใส่ซอสภูเขาทองลงไปนะคะ ปรุงลงไปเรื่อยๆอันนี้ซูมใกล้ๆเลยเพื่อนๆเผื่อแบบจะมองเห็นว่าแบบโอ้แต่มันจะฉุนนะคะเนี่ย <laughs> ใส่น้ำตาลตัดไปโอเค อืม อ่ะทีนี้ก็จะใส่ผงรสดีไปนะคะ หอมนะคะแล้วก็เตรียมเพื่อนๆก็สามารถเตรียมข้าวสวยร้อนๆได้ โอ้ย อันนี้ก็ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ ไปเรื่อยๆ ไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะเนี่ยเนาะ น้ำในตัวไก่ออกมาเยอะมากเลยนะป้าป๋าเนาะ นี่ใส่ผงนัวไปนะคะ ใส่เหมือนเจ๊กบอะใส่เยอะๆได้เลย <laughs> ผงชูรสไง ร้านเจ๊กบอะใส่เยอะ นะคะ เราก็ใส่เยอะตามเขาได้ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ชิมก่อนว่าได้ยัง ได้แล้วเนาะ โอเค ทีนี้เราก็จะใส่ อ่ะ ใส่อะไรเพิ่มก็ใส่ไป อ่ะ ใส่น้ำปลาลงไป อ่ะ โอเค ไม่ห่วงเหมือนเจ๊กบนะคะ ใส่แบบเยอะๆไปเลย <laughs> นี่ก็ใส่กะเพรา ตามใจชอบเลยนะคะ
เนี่ย
ฮะ
ตามใจชอบเลยเพื่อน
ตามใจชอบกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้กะเพราเนี้ยเราต้องใส่แต่ใส่ทีหลังนะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วเนาะ เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็ช่วยฝากกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กำลังใจกับช่อง BeeBie Ontour ด้วยนะคะ ช่อง BeeBie Ontour ไม่ได้ทำแค่การท่องเที่ยวอย่างเดียว เราก็ ทำอาหารด้วยพาไปเดิน
ๆช่วง ช่วงพ่อลูกครอบครัว
นะ เป็นช่วงพ่อลูกเข้าครัวนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวบีบี้จะมีแพลนนะคะ ไปถ่ายคลิป ในเมืองกันแล้วนะคะ โอเคค่ะ ฝากด้วยค่ะ ปิดท้ายด้วยปีกไก่ทอดกันนะคะเพื่อนๆ <laughs>